มาแล้วจ้าสีฟ้าเบเกอรี่สาขาสุ้นแห่งพลาซ่าสีสเกตประสบการณ์แห่งความอร่อยส่งตรงจากกาญจนบุรีที่ยกขบวนกันมาแบบจัดเต็มพร้อมให้เพลิดเพลินไปกับแก๊งเบเกอรี่กว่าหนึ่งร้ยายการายังมีรับชุดเบรกเค้กปอนเค้กชิ้นและอีกมากมาย ให้เลือกซื้อได้อย่างจุใจใ<ช>การันตีความอร่อยด้วยชื่อเสียงร้านเบเกอรี่เจ้าดังแห่งเมืองกาญจนบ,บุรีมากกว่า38ปีไม่ต้องห่วงเรื่องราคาเพราะราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบแต่คุณภาพเราจะเต็มแน่นอนแต่เดี๋ยวก่อนขอเชิญทุกท่าน ร่วมฉลองเปิดร้านกับโปรโมชั่นสุดว้าวเมื่อช็อปอะไรก็ได้ในร้านครบ100บาทแถมฟรีไปเลยเค้กฝอยทอง1ชิน้นอื้อพลาดไม่ได้แล้วที่สุดของความอร่อยและของฝากมากมายที่ต้องช็อปจนแบกกลับไม่ไหวพิกัดร้านอยู่ติดประตูทางเข้าห้างฝั่งทิศตะวันออกชั้นหนึ่งของห้างสุนแห่งปลาซาสีสกเกตเปิดประสบการณ์แห่งความหอมอร่อยต้องมาสีฟ้าเบเกอรี่สาขาสุนแห่งปลาซาสีสกเกต